บางที เอไม่รู้เลยว่าตัวเองควรเดินไปทางไหน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เหมือนเรายืนอยู่ตรงสี่แยกกว้างๆมีหลายทาง แต่ไม่มีป้ายบอกทางเลยสักป้ายเดียว เอเองก็เคยนะ คือเคยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วไม่รู้จะเริ่มอะไรดี ความฝันที่เคยชัดเจน ก็กลายเป็นภาพเบลอ เส้นทางที่เคยมั่นใจว่าใช่ กลับไม่แน่ใจอีกต่อไป แล้วเอก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราไม่รู้จะไปทางไหน ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว มันอาจเป็นสัญญาณว่าตอนนี้เราจำเป็นต้องหยุดพัก คุณเคยกลัวไหมคะ เวลาที่ไม่รู้จะก้าวต่อไปทางไหนดี เอเคยนะ และมันน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าเราอะถูกปลูกฝังมาตลอดว่า คนที่เก่งต้องรู้ ต้องมั่นใจ ต้องมีคำตอบชัดเจนเสมอ แต่ความจริงก็คือ ความสับสนน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกัน มันคือช่วงเวลาที่เรากำลังเรียนรู้ และยังไม่ถึงเวลาที่คำตอบนั้นน่ะจะปรากฏขึ้นมา เอเคยมีช่วงหนึ่ง ที่ถามตัวเองทุกวันเลยว่า สิ่งที่ทำอยู่นี้ใช่จริงๆไหม เอทำถูกทางแล้วหรือเปล่า และทุกครั้งที่ไม่มีคำตอบ เอก็จะรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง เหมือนว่าเราไม่เก่งพอ เรายังดีไม่พอ แต่พอมองย้อนกลับไป เอก็เข้าใจแล้วว่า มันไม่ใช่ความผิดของเราเลย มันคือบทเรียนของหัวใจต่างหาก หัวใจที่กำลังซ้อมหาหนทางที่แท้จริงอยู่นั่นเอง และคุณรู้ไหมว่า การยอมรับว่า ตอนนี้เอยังไม่รู้อะ จริงๆแล้ว มันคือความกล้าหาญค่ะ มันคือความกล้าหาญที่จะซื่อสัตย์กับตัวเราเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เอเคยเกิดคำถามที่ถามตัวเองว่า แล้วถ้าเอหยุด เอจะไม่เดินถอยหลังหรอ?
คำถามนี้ มันทำให้เอได้สะท้อนเสียงภายในของเอได้หลายอย่าง และเอก็ได้คำตอบกับตัวเองว่า ไม่เลยค่ะ การหยุด ไม่ได้หมายความว่าเราถอยหลัง การหยุดคือการให้โอกาสตัวเองได้หายใจ ได้ฟังเสียงหัวใจและร่างกายอย่างแท้จริง คุณลองนึกภาพตามสิคะว่า เวลาเราเดินเข้าไปในป่าแล้วเราก็ไม่รู้ทาง แต่เรายังฝืนเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นน่ะอาจทำให้เราอ่ะยิ่งหลงลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น แต่ถ้าเรายอมหยุด และหายใจลึกๆ มองรอบตัว ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ เสียงลม เราอาจเห็นเส้นทางใหม่ที่ชัดเจนกว่าเดิมก็ได้นะ แล้วเออะก็เคยคิดว่าการหยุดคือการเสียเวลา แต่พอได้ลองหยุดจริงๆ เอถึงเข้าใจเลยนะคะว่า มันคือการได้ฟังสิ่งที่เราเคยละเลยมันไว้ ทั้งหมดนั้นน่ะ คือคำตอบที่เอได้สะท้อนตัวเองจากคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัว แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกไหม เวลาที่คนอื่นดูเหมือนเดินไปข้างหน้ากันหมด เหลือแค่เราหยุดอยู่กับที่ มันรู้สึกเจ็บนะ มันเหมือนว่าเรากำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่สิ่งที่เอได้เรียนรู้ก็คือ เราอะไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร การเดินทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ บางคนต้องวิ่ง บางคนเดิน บางคนก็ต้องนั่งพัก แล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาใหม่ ทุกเส้นทางมีจังหวะของมัน และเชื่อเถอะค่ะ การหยุดอาจไม่ได้ทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น แต่จะทำให้เราไปถึงด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ในระหว่างนั้น มันก็มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวเอว่า แล้วถ้าเอหยุด เอจะเจออะไร บางที เออาจจะได้เจอเสียงในใจที่เบามากๆ แต่มันเรียวที่สุดค่ะ มันแท้จริงที่สุด เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความเร่งรีบของชีวิตประจำวัน และเอจำได้เลยค่ะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เอเคยลองปิดมือถือ แล้วก็หยุดทำงาน หยุดทำทุกสิ่ง แล้วก็นั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ ตอนแรกอะมันยากมากเลย ในนาทีแรกอะ ความคิดตีกันในหัวเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่พอหลังจากนาทีแรกผ่านไป แล้วก็นั่งไปสักพัก เอก็เริ่มได้ยินเสียงที่ชัดขึ้น เสียงที่บอกว่า เอเหนื่อยแล้วนะ หรือจริงๆแล้ว เออยากทำสิ่งนี้มากกว่า แล้วถ้าหยุดแล้วไม่เจออะไรล่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ การไม่เจออะไร ก็ยังดีกว่าฝืนเจอสิ่งที่ไม่ใช่ บางทีที่ไม่เจออะไรอ่ะ อาจหมายความว่าเรากำลังได้พักหัวใจจริงๆ เอเองก็เคยอยู่ในช่วงเวลาที่หลงทางที่สุด ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด ทุกอย่างพังไปหมด เอหยุดทุกอย่างค่ะ หยุดวางแผน หยุดพยายามควบคุม และปล่อยให้วันนั้นผ่านไปแบบช้าๆค่ะ สิ่งที่เอเจอไม่ใช่คำตอบ แต่คือความสงบ และความสงบนั่นเองที่เป็นพลังให้เอลุกขึ้นมาเดินต่อในวันถัดมา และในวันต่อๆไป เพราะสุดท้ายแล้วการหยุดไม่ใช่การเสียเวลาเลย มันคือการลงทุนกับหัวใจของเราเอง แล้วเมื่อไหร่เอควรเดินต่อ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ แต่เอเชื่อว่าเราจะรู้ได้เอง เมื่อหัวใจเราเริ่มรู้สึกเบาสบาย ไม่ใช่กดดัน เมื่อหายใจแล้วรู้สึกว่า ใช่แล้ว ถึงเวลาที่เอพร้อมจะไปต่อแล้ว และเมื่อเอก้าวต่อหลังจากการหยุดพัก เอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะครั้งนี้ เอก้าวไปด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่เพราะความกลัว ไม่ใช่เพราะต้องตามใคร แต่เพราะหัวใจของเอเลือกมาแล้วจริงๆ เออยากให้คุณลองตอบคำถามนี้กับตัวเองดูนะคะว่า แล้วตอนนี้หัวใจของคุณบอกว่าอะไร ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ลองหยุดอยู่กับที่ก่อนก็ได้ เพราะการหยุดนั้นน่ะ มันก็นับว่าเป็นการเดินทางรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วคุณล่ะ หัวใจของคุณกำลังบอกให้หยุดพัก หรือก้าวต่อกันแน่ ถ้าอยากแบ่งปัน ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เอจะคอยฟังค่ะ เอขอขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้ เอรู้ว่าการใช้เวลามานั่งฟังมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย มันหมายความว่าคุณให้เวลาส่วนหนึ่งที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ และเอก็ซาบซึ้งใจมากจริงๆค่ะ และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวแบบนี้ต่อ กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เราจะได้เดินทางเรียนรู้ใจตัวเองไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ